สวัสดีครับ มาวันนี้เราอยู่กันใน Forza Horizon ภาค ห้า เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับตัวแรงจากในหนังหน่อยหนึ่งละกันนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Mitsubishi Eclipse นะครับ ที่อยู่กับเรานี้เป็น Eclipse Generation ที่สองนะครับ ใน Gen หนึ่งจะผลิตในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับ ของเรานี้เป็น Gen สอง รหัส body จะเป็น ดี สามสิบ Series นะครับ ผลิตตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ถึงปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เลยนะครับ แต่ว่าจะเป็น model year ที่แบบว่าวางขายจริงๆ คือปี เก้าห้า นะนะครับ ที่อยู่กับเราคันนี้เป็นตัว จี เอส เอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันแล้วกันมันเป็นยังไงนะฮะ รถคันนี้ที่อยู่กับเราคันนี้นะครับ เป็นรถ sport car C segment นะครับ sport compact car นะ จะมีแค่สอง body นะครับ คือ สาม ประตู liftback นะครับ อันนี้ไม่ใช่คูเป้นะ มันเป็นแบบว่าท้ายเปิดได้นะครับ liftback แต่ในเกมมันเปิดไม่ได้นะ อืม แล้วก็ สอง ประตู convertible เลยนะครับ คือเปิดหลังคานั่นเองนะฮะ รถคันนี้จะวาง layout เป็นวางหน้านะครับ รถวางหน้านะ ขับหน้ากับวางหน้าขับสี่นะครับ ของเราจะเป็นโฉมขับสี่นะ เครื่องยนต์จะมีทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ในตัวแรกจะเป็นเครื่อง สองพัน ซีซี สี่สูบเรียง เอ็น เอ นะครับ เป็นเครื่องของค่าย Chrysler นะครับ รหัสเครื่องจะเป็น สี่สองศูนย์ เอ นะครับ เป็นแคมคู่นะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ซีซี แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า torque หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นิวตันเมตรนะครับ ก็นั่นแหละ เป็นเครื่อง Chrysler ก็จะใช้เครื่องแบบว่าต่างๆนานาที่อยู่ใน Chrysler หลายรุ่นอยู่นะครับ แล้วก็เครื่องตัวที่สองนะครับ จะเป็นเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี เอ็น เอ เหมือนเดิมนะครับ รหัสเครื่องจะเป็น สี่ จี หกสิบสี่ นะ เป็นเครื่องแคมเดียวนะครับ สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ซีซี นะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า torque สองร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร แรงม้าน้อยเพราะว่ามันเป็นแคมเดียวไง แต่ว่า torque มันเยอะเพราะว่า ซีซี มันเยอะขึ้นนะครับ อืม จะวางอยู่ในแบบว่า Mitsubishi Titan ตัวรถกระบะตั้งแต่ปี แปดหก ถึงปี สองพันห้า เลยนะครับ แล้วก็อยู่ใน Galant แล้วก็พวกอยู่ใน Hyundai ด้วยนะครับ และพอมาเป็นโฉมของเราตัวนี้นะครับ จะเป็นเครื่อง สองพัน ซีซี เทอร์โบนะครับ รหัสเครื่องจะเป็น สี่ จี หกสิบสาม ที อ่า เห็นไหม หลายๆคนน่าจะคุ้นชื่อนี้นะครับ สี่ จี หกสาม นะ เครื่องเดียวกับ Evo นั่นแหละนะครับ แต่ว่าแรงม้าตัวนี้จะน้อยกว่านิดนึงนะครับ ซี ซี อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า torque สองร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ก็แน่นอนเลยอยู่ในพวก Galant กับ Evo แล้วก็อีกหลายๆค่ายเยอะๆอยู่นะครับ รถคันนี้จะเป็นเกียร์ สอง รุ่นนะครับ คือเกียร์ สี่ speed ออโต้กับ ห้า speed manual นะ น้ำหนักจะไล่ไปเลยตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า กิโลในทุกรุ่นย่อย แล้วก็รุ่นของเราจะหนักที่สุดคือ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ กิโลนะครับ เพราะว่ารถคันนี้เป็นขับสี่นั่นเอง เป็นไงเท่ไหม เป็นรถที่ผมว่ามันเท่นะ ผมชอบนะ โคตรเท่เนี่ย <laughs> ตัวแรงขับสี่จากในหนัง แต่ในหนังไม่รู้ว่าขับสี่หรือเปล่านะครับ ก็ปะไปลุยกันดีกว่านะ เดี๋ยวเสียเวลา ขอเข้าไปชมภายในอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ เรียบๆหรูๆนะครับ หรูหรือเปล่าวะ ไม่รู้ <laughs> เอส อาร์ เอส Airbag นะครับ เป็นไงเท่ไหมโคตรเท่นะครับ พวงมาลัยซ้ายนะครับ สเปคยุโรปนะ เพราะถ้าเกิดเป็นสเปคเอเชียจะต้องพวงมาลัยขวานะครับ แต่ว่าอ๋อไมล์เป็นไมล์ per hour นะครับ จะสงสัยอะไรรีบๆไปดีใช่ไหม มาเราออกมาข้างนอกแล้วนะครับเป็นไงเท่ไหมผมว่ามันก็เท่นะเป็นแบบว่าสองประตูขับสี่ที่เท่มากๆนะครับไม่รู้ว่าในไทยมีหรือเปล่านะน่าจะมีแหละรถแรๆในไทยแม่งมีหมดแหละแต่อยู่ที่ว่าเขาจะเอามาขายหรือออกมาให้เห็นหรือเปล่าเนาะ Redline เริ่มต้นที่ เจ็ดพัน นะครับแต่ว่ากล่องจะตัดที่เท่าไหร่มาเรามาดูกัน แปดพัน นะครับประมาณ แปดพัน นะ ก็ชื่อรุ่นมันคือ Mitsubishi Eclipse ใช่ไหมครับรถคันนี้จะมีทั้งหมดหกรุ่นย่อยนะเรามาเข้าเกี่ยวกับรหัสต่อท้ายกันก่อนละกันนะครับชื่อต้นนำหน้าคือ Eclipse นะครับแล้วก็รหัสต่อท้ายถ้าเกิดคำว่า อาร์ เอส นั่นหมายความว่า Rally Sport นะครับส่วนโฉม จี เอส ของเราเนี่ยแหละนะครับคือ Grand Sport นะครับพอเป็น จี เอส ที มีตัว T เพิ่มขึ้นมานั่นหมายความว่าเป็นเครื่องเทอร์โบนั่นเองนะครับส่วนของเราเป็นตัว X X แปลว่าขับสี่นะครับ เข้าใจกันตามนั้น จี เอส เอ็กซ์ คือโฉม Grand Sport ขับสี่นั่นเองนะครับเข้าใจง่ายๆในรุ่นแรกนะครับเขาเรียกว่า Base Model นะครับโมเดลพื้นฐานแบบว่ารุ่นเริ่มต้นนะครับจะใช้เป็น Eclipse อาร์ เอส นะตัวนั้นจะใช้เป็นเครื่อง สี่สองศูนย์ เอ นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบแรงม้า เป็นเครื่องรถขับหน้านะครับแล้วก็จะมีอีกตัวนึงคือตัว จี เอส นะครับ จี เอส จะเป็นรุ่นอัปเกรด part ขึ้นมานะครับจะใช้เป็นเครื่องตัวเดิมนะครับแต่ว่าจะมีพิเศษนิดนึงคือโฉมที่วางขายในเอเชียจะได้หนึ่งร้อยสี่สิบแรงม้าใช่ไหมต่อบอเป็นโฉมยุโรปนะครับจะได้เป็นเครื่อง สี่ จี หกสาม แต่ เอ็น เอ นะไม่มีเทอร์โบนะในโฉมของ จี เอส นะครับ แรงม้าจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับรถขับหน้าเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีโฉม Spider จี เอส แน่นอน Spider นั่นหมายความว่ารถคันนี้มันเปิดหลังคานั่นเองนะครับเครื่องจะเป็น สี่ จี หกสี่ นะครับ เป็นตัว สองพันสี่ร้อย ซีซี นั่นแหละเป็นตัวเดียวเลยที่ได้ใช้นะครับ แรงม้าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดตัวนะครับ torque สองร้อยยี่สิบเอ็ดนิวตันเมตร ขับหน้าเหมือนกันนะครับในรุ่นขับสี่จะมีแค่ของเราตัวเดียวนี่แหละนะครับ ไม่นับโฉมพิเศษนะเรานับโฉมที่เป็นแบบว่า Production Car วางขายจากโรงงานนะครับแล้วก็จะมีตัว จี ที เอส ที ที่เราบอกไปใช่ไหมครับตัวนี้จะได้เป็น upgrade part ขึ้นมาแบบเท่ๆขึ้นมาแบบของเรานี้นะครับ แล้วก็ได้เป็นเครื่อง สี่ จี หกสาม ที นะสองร้อยสิบแรงม้านะครับเป็นเครื่องเทอร์โบแล้วแต่ยังเป็นขับหน้าอยู่นะครับแล้วก็จะมีตัว Spider จี ที เอส ก็เหมือนกันเลยนะครับแค่เปลี่ยนจากเป็นสามประตู Liftback ของเรานี้เป็นตัวเปิดหลังคานะ ส่วนตัวสุดท้ายของเราคือนี่ไง จี เอส เอ็กซ์ นะครับ สี่ จี หกสาม ที นะ สองร้อยสิบแรงม้านะครับ โอ้ย torque สองร้อยเก้าสิบนิวตันเมตร all wheel drive นะครับแต่หลายคนอาจจะคิดว่าทำไมนิสสัน เอ้ยนิสสันก็บ้าแล้ว ทำไม Mitsubishi ถึงใช้เครื่องจาก Chrysler ล่ะใช่ไหมครับอ่าเรามาเข้าเรื่องเกี่ยวกับตรงนี้กันนะครับต้องย้อนกลับไปเลยนะครับในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์นะครับ Chrysler ถือหุ้น Mitsubishi อยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเขาก็แบบว่าจับมือร่วมมือกันพัฒนารถต่างๆนานาตั้งแต่ปี เจ็ดสิบ เลยนะจนมาถึงปี หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับ Chrysler กับ Mitsubishi ได้ก่อตั้งบริษัทนะครับ ในชื่อ ดี เอส เอ็ม ดี เอส เอ็ม คือ Diamond Star Motor นะฮะ แล้วก็ก่อเขาเรียกอะไรอ่ะก่อตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะแบบว่าร่วมพัฒนารถกันแล้วก็แชร์แพลตฟอร์มกันคือแบบว่าคุณผลิตแพลตฟอร์มแค่ตัวเดียวแต่ใช้รถได้หลายยี่ห้อประมาณนั้นนะครับอ่า เลยก็ตั้งบริษัทขึ้นมานะครับในปี แปดห้า นะ แล้วก็รถรุ่นแรกที่ออกมาคือตัว Mitsubishi Eclipse นะครับ แต่ว่าจะเป็น generation ที่ หนึ่ง นะ ที่เราบอกไปว่า Gen หนึ่ง ใช่ไหม จะอยู่ในช่วงปี เก้าสิบถึงเก้าสี่ นะครับ ใน หนึ่ง โมเดลอ่ะ ใน Eclipse ตัวเดียวอ่ะ จะใช้ทั้งหมด สาม แบรนด์เลยนะครับ ช่วงล่างไม่เอาถนนเลย <laughs> ในรุ่นที่ หนึ่ง ก็คือ Mitsubishi Eclipse ใช่ไหมครับ ส่วนในรุ่นที่ สอง จะเป็น Eagle นะครับ ยี่ห้อ Eagle นะ ในรุ่น Taron นะครับ แล้วก็ยี่ห้อที่ สาม จะเป็น Primus นะครับ ในรุ่น Laser นะ คุ้มล่าเห็นไหม <laughs> รถเขาเรียกอะไรวะ ผลิตรถรุ่นเดียวแบบว่าวางขายได้ สาม แบรนด์เลยนะครับ ก็ถือว่าน่าจะเป็นรถขายดีอยู่แหละมั้งนะครับ หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เฮียรถมันเลี้ยวเฮี้ยมากอะบอกตรง เชี่ยแบบเชี่ยเลยอะ ช่วงล่างแบบไม่เอาถนนแล้วก็แบบว่า มันไม่แรงอะมันอืดมากเลยนะ แต่มันเท่มากเลยนะ <laughs> มันเท่เพราะมันอยู่ในหลังแหละเอ้ยในหนังใช่ไหมแต่ชุดแต่งมันเท่มากชุดแต่งมันเท่จริงๆนะรถรุ่นคันนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่าแล้วก็ไปแต่งกันเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวจะเสียเวลานะครับเพราะว่ารถคันนี้มันเต่ายังไงล่ะเชี่ยขับมาตั้งนานแล้วแม่งมาถึงแค่ตรงเนี้ย ก็ปะไปดูกันเลย ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า Mitsubishi Eclipse จี เอส เอ็กซ์ นะครับเราขอจัด fitment ก่อนเลยแล้วกันนะ เดิมๆ สองร้อยสิบ แรงม้า torque สองร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตรนะครับน้ำหนัก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด กิโล ลดหน้าหนัก ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ความจุกระบอกสูบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี นะครับเราใส่เบรกให้เข้าไป ช่วงล่างนะครับมันโยกไป ไอ้นี่เลสปริงนะครับ ใส่มันเข้าไปเพื่อนนะครับคันนี้เราจะใส่ roll bar แบบจัดเต็มให้เขาเพราะว่าเราจะไปแบบรถซิ่งนะครับซิ่งจ๋าเลยคันนี้ไม่หมกนะ จะใส่สีเหมือนในหนังไหมเดี๋ยวเราค่อยว่ากันแล้วกันนะครับ <laughs> ชุดแต่งก่อนเลยนะครับขอดูก่อนว่ามันตีโป่งได้ไหมนะครับ โป่งไม่ได้นะ รถเดิมๆเป็น all wheel drive อยู่แล้วนะครับวางเป็นเครื่อง หกจุดสอง ลิตร วี แปด ได้แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี สี่สูบเรียง Turbo Rally นะครับเป็นเครื่อง ดับเบิลยู อาร์ ซี ยุคปัจจุบันนะครับ แปลงเป็นรถขับหลังได้แต่ไม่แปลงแล้วกันนะครับจะแปลงทำไมล่ะ <laughs> ชุดแต่งนะครับ คามินาริใช่ไหมแล้วก็โบเมกนะครับในหนังมันเป็นตัวไหนวะไม่บอกเป็นโบเมกไหม ไม่รู้จำไม่ได้นะครับ วิสเลสซิ่งนะครับมีสองตัวนะ ตัวแรกเลือกอันนี้วะไม่รู้นะครับช่างมันแล้วกันนะ นานนิดนึงนะนิดนึงอย่าบ้ากันแล้วกันนะ ขัดใจตรงสปอยเลอร์อะทำไมเป็นสปอยเลอร์นี้วะมึงแม่งไม่ได้เรื่องเลย เราขอแต่งแบบว่าเป็นชุดแต่งแบบเต็มคันให้คุณผู้ชมดูแล้วกันนะครับ อันนี้อันแรกเลยคามินารินะครับฝากระโปรงจะเป็นแค่ไอ้นี่ธรรมดา อ่ะดูไปนะครับเท่ไหมไม่รู้ดูกันเอาเองนะครับ สำหรับผมไม่เอา <laughs> ช่วงตูดอะต้องบอกยอมรับว่าเนี่ยเนี่ยดูช่วงเนี้ยมันมีเสน่ห์มากเว้ยโคตรสวยเลยแต่ไฟหน้ามันไม่สวยถ้าเกิดไฟหน้ามันเหลี่ยมหน่อยหนึ่งผมว่าแม่งเป็นอะไรที่ perfect มากสำหรับผมนะความคิดเห็นส่วนตัวนะครับอันนี้โบเมกนะครับ นี่โมเมเกียร์ท้ายว่าไม่เอาอะไอ้เหี้ยอันนี้ไม่เอาแน่นอนท้ายไม่สวย อันนี้นี่แบบว่าเป็นไงต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลยนี่ครับ คู่ทุกเนินแน่นอนสภาพเนี้ย <laughs> ไม่สมส่วนยังไงก็ไม่รู้อะ เนาะใช่ไหมตรงนี้มันยืดลงมาเยอะเกินไปอะส่วนข้างหลังก็เท่ดีนะครับแต่ไม่คิดไม่ชอบตรงนี้ แล้วก็มี Wiz Racing นะครับ อันนี้จะมีสองรุ่นนะ ไอ้ผมชอบนี้เว้ยผมว่าเนี่ยเท่ อันแรกอันแรกอันแรกจะออกแนวเหลี่ยมๆนะครับ อันนี้จะออกแนวเหลี่ยมๆนะเห็นไหมอย่างที่เราเห็นนะครับดูเลย คลิปนี้ละเอียดนิดนึงนะครับ ผมชอบตรงนี้เว้ยเนี่ยผมชอบอารมณ์แบบท้ายเว้าเงี้ยผมว่ามันเท่ดิ ดิฟง diffuse อะไรไม่ต้องใส่ใช่ไหม <laughs> อันนี้อันสุดท้ายนะครับอันนี้จะเน้นแบบว่าโค้งๆหน่อยละ เป็นไงโค้งมนนะครับเห็นไหมบอกแล้วเน้นโค้ง สวยไหมไม่รู้นะครับไปคิดกันเอาเอง ข้างหน้ามันเป็นนี้ปะวะนึกว่าข้างหน้ามันเป็นอันนี้วะ ไม่ใช่ไม่ใช่หรือใช่ใช่ปะ <laughs> ไม่รู้อ่ะ อันนี้แหละนะครับ ที่มันเข้าคู่กับอันเนี้ยเนาะน่าจะใช่นะครับช่างมันแล้วกันแต่ผมจะใส่แบบนี้นะครับ เสียดายตรงที่ว่ามันจริงๆข้างหน้ามันโล่งไงมันน่าจะโชว์อินเตอร์เว้ยเอ้ยมันถูกแล้วเพราะว่าข้างหน้ามันเว้าข้างหลังก็เว้าไงเห็นไหมเนี่ยเฮ้ยมันเว้าเหมือนกันไม่รู้กูคิดไปเอง สปอยเลอร์ไม่มีก็ใส่เป็นของ Forza ไปแล้วกันทั้งๆที่ไม่ชอบเลยนะครับมันไม่เท่ดูดิ เอาละใส่ไป <laughs> ก็มันไม่มีจะทำยังไงอะใช่ไหม ยางเดิมๆเป็นสองหนึ่งห้าขอบสิบหกนะครับ ข้างหลังก็น่าจะเป็นสิบหกป่ะข้างหลังสิบหกเหมือนกันสองหนึ่งห้าเหมือนกันเพราะเป็นรถขับสี่นะครับ ในหนังมันใส่แม็กอะไรวะผมลืมว่ะ ออกไปดูตอนนี้ทันไหมอะ <laughs> ไม่ทันแล้วเนาะนะครับเราใส่เป็นของเราแล้วกันนะครับ เฮ้ยกูจำไม่ได้กูจำได้แค่ว่ารถมันเป็นสีเขียวแบบเขียวอีอะ ผมเป็นคนที่ชอบสีเขียวนะแต่ว่าเขียวแบบในหนังก็ไม่ไหววะ ยู เก้าสิบ ยู เก้าสิบ ต้องเป็นแม็กดาวปะใช่ไหม ไม่รู้นะ แต่ถ้าเกิดแม็กดาวมีในดวงใจอยู่นะ เราขอใส่นี้แล้วกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราขอใส่เลยแล้วกันนี่อันนี้นี้ ไอ้นี่เป็นไงออฟเซ็ตมันลึกดีผมชอบไง โคตรลึกนะครับใส่ไปเลย <laughs> ขยายแม็กด้วยของแม็กเป็นสิบแปดแล้วกันนะครับสิบเก้ามันจะบางไปไหมไม่บางนะไม่บางนะสิบเก้าสวยนะเอาตรงๆเนาะ สวยปะกูคุยกับใครวะเนี่ย สิบแปดแล้วกันนะ ไอ้นี่เมีย สวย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  <laughs> มาส่วนของท่อแล้วนะครับเรามาฟังเสียงท่อก่อนเลยนะครับอันนี้ท่อเดิมๆนะ เชี่ยน่าเกลียดว่ะมึงเปลี่ยนท่อให้มันเป็นกลมๆใหญ่ๆให้กูหน่อยไม่ได้วะ Street นะครับ สปอร์ต แหมเสียงตัว Race Race ไม่เพราะเลยนะครับบอกตรง <laughs> ท่อสปอร์ตเพราะกว่า ไม่เป็นไรเราใส่ไปเราเน้นแรงนะครับ หลังถนนไม่มีกติกาเว้ย นี่เทอร์โบเป็น anti-lag ได้นะครับ ระเบิดโชว์ไปทีเออ ไม่ใส่ระเบิดให้อย่างอื่นนะ จากเดิมๆสองร้อยสิบแรงม้าเป็นหกร้อยเก้าสิบเอ็ดแรงม้านะครับจาก torque เท่าไหร่นะจำไม่ได้วะเป็นเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดนิวตันเมตรจากน้ำหนัก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเป็น หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า กิโลหน้าหนักห้าสิบสี่เป็นห้าสิบห้านะครับขยายความจุจาก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซีเป็น สองพันสี่ร้อย ซีซีนะเพิ่มขึ้นมาสี่ร้อย ซีซีนะครับก็ปะไปดูดีกว่ามันทำสีอะไรได้บ้าง เดิมๆเป็นสีแดงนะครับคันนี้เลยนะสีแดงนะครับแดงสด ไม่รู้สดไม่สดไม่รู้ <laughs> อันนี้สีออกส้มๆแบบ ส้มซีดอะแบบไปจอดตากแดดมาประมาณห้าสิบปีไอ้สัส อันนี้สีเขียว <laughs> ทำไมสีเป็นอย่างงี้วะอันนี้สีเขียวแบบเขาเรียกเขียวอะไรเอ้ยแต่มันเงานะเว้ยคุณดูดิเงาตาแตกเลย สีเขียวนะครับไม่รู้เขาเรียกเขียวอะไรไม่รู้แล้วก็นี้สีดำด้านเอ้ยสีเขียวด้านนะครับเขียวเข้มด้านนะสีฟ้านะครับ สีดำนะครับสีเทาสีขาวมีแค่นี้แหละนะครับ ซึ่งอย่างอื่นเราจะไม่แต่งเลยเพราะว่า เราจะไปทำสีเหมือนในหนังยังไงล่ะ อยู่ไหนเพื่อนไอ้เป็นไงล่ะเขียวอีมาเลยเราจะเอาเขียวไหนดีเขียวล่างเขียวบน ข้างล่างมันเขียวอีไปเอาเขียวบน <laughs> กดไปเลยอย่าไปคิดเยอะ ไอ้ไงพาชมรอบคันสักหนึ่งครั้งนะครับ จริงๆไม่ใช่แม็กอันนี้หรอกนะแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับผมขอใส่เป็นแบบว่าสไตล์ตัวเองนิดนึงแล้วกันเนาะเนี่ยเท่ปะโคตรเท่อะ เขียวอีไปเลยเพื่อน ไปอย่าเสียเวลา ยี่ออกมาแล้วดูสิ <laughs> เอาจริงๆก็บอกอย่างที่บอกกับผมเป็นคนชอบสีเขียวนะเว้ยแต่แบบว่าเขียวนี้มันรับไม่ได้ว่ะมันไม่ไหวเกินไปอะเพื่อน มาดูข้างในนิดนึงแล้วกันนะครับ เลื่อนไมค์ เมื่อกี้มัน redline ที่ เจ็ดพัน ใช่ไหมตอนนี้มันเป็นไอ้นี่แล้วเว้ย เริ่มต้นที่ แปดพัน แล้วนะครับแล้วก็ลากยาวได้แบบว่า แปดพันห้าร้อย นะครับ แต่แม่งแบบแตะเร็วมากอะ ถ้าเป็นปกติคือแบบว่าเนี่ยเรากดคันเร่งแบบว่า ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ มันต้องค่อยๆขึ้นแต่นี่คือแบบว่ารอบแม่งกวาดโหดมาก โหดเว้ยนะครับ ขอเข้าเรื่องอีกนิดนึงแล้วกันนะครับคลิปนี้หาข้อมูลมาเยอะมากๆเลย <laughs> คือถ้าเกิดเราไปดูเพื่อนร่วมค่ายอะนะครับอย่าง Mitsubishi Lancer นะครับในโฉม Evo อะถ้าเกิดเรานับจะต้องนับเป็นสอง gen นะเพราะว่าใน Evo สามนะครับมันจะอยู่ในช่วงปี เก้าสิบห้า กับ เก้าสิบหก นะแรงม้าใน Evo สาม อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ torque สามร้อยเก้า นิวตันเมตรน้ำหนัก หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ กิโลนะครับ มันเหนือกว่ารุ่นนี้ทุกอย่างอยู่แล้วแหละเพราะว่าอย่าลืมว่าคันนี้มันเป็นแบบว่ารถสปอร์ต production car นึกออกไหมแต่ว่าใน Evo อ่ะนะครับมันเป็นรถแข่งนะเราต้องแยกกันก่อนเนาะใช่ไหมและส่วนเป็น Evo สี่ ก็จะแรงม้าเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึงคือ สองร้อยเจ็ดสิบหก แรงม้านะครับหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าเอ้ยมันต้องแรงมากกว่า Evo สาม แน่ๆนะครับก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ <laughs> เพราะว่าน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นกว่าเดิมร้อยกิโลเลยนะครับแค่เปลี่ยน body อะนะ แรงม้ามากกว่ากันหกตัวแต่น้ำหนักเพิ่มขึ้นร้อยกิโลอ่ะเพราะงั้นมันแบบว่าเขาเรียกอะไร มันไม่ได้ช่วยขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ข้ามไปนะครับส่วนทีนี้ ถ้าเกิดเรามาถามในยุคแบบว่าปี เก้าสิบห้า นะนับแค่ช่วง เก้าสิบห้า นะครับ ในพิกัด C segment น่ะ Sport Car C segment นะครับ หรือถ้าเกิดในแบบว่าในบ้านเราก็จะเรียกว่าพิกัด Compact Car อ่านั่นแหละนะครับมันมีรุ่นไหนบ้างที่ผมไปหามาที่ผมนึกออกนะในรุ่นแรกนะครับก็จะเป็นตัว Toyota Celica นะครับใน Gen หกนะปี เก้าสิบสามถึงเก้าสิบเก้า นะครับในโฉมที่แรงที่สุดของ Celica นะครับจะเป็นโฉม เอส ที สองศูนย์ห้า นะ ที่เขาเรียกรุ่นย่อยว่า จี ที โฟร์ นะครับตัวนั้นจะเป็นเครื่อง สาม เอส จี ที อี มั้งถ้าจำไม่ผิดนะใช้คำว่าถ้าจำไม่ผิดนะแรงม้าจะอยู่ที่สองร้อยสี่สิบเอ็ดตัวนะครับ torque สามร้อยสี่นิวตันเมตรน้ำหนัก หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ กิโลนะครับเป็นไงแม่งเหนือกว่าตัวนี้ทุกอย่างเลย <laughs> แต่เราไม่รู้ไงว่าราคามันแรงขนาดไหนอ้อแต่ก็ต้องไม่ลืมด้วยว่า Celica ทำขึ้นมาเพื่อเป็นรถแข่งนะเพราะว่าไอตัว Toyota ใช้ Celica เป็นรถแข่ง ดับเบิลยู อาร์ ซี ใช่ไหมแต่ไม่รู้ว่า gen ที่หกเป็นไอโฉมที่ gen โดนแบนหรือเปล่านะ ที่แบบว่าจับได้ว่าโกงปาดเทอร์โบและโดนแบนไปนะครับ แต่เขาก็ต้องแบบว่า overpower กันนิดนึงแหละเนาะเพราะว่ามันเป็นรถแข่งไงนะฮะ แล้วก็ส่วนอีกค่ายนึงก็จะเป็น Honda ใช่ไหม Honda จะมีสองตัวคือตัว Prelude Gen สี่นะครับ เป็นโฉมรถขับหน้ามากนะครับ Gen สี่ จะอยู่ในช่วง เก้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบหก นะครับในรุ่นที่แรงที่สุดจะเป็นรุ่น เอส ไอ วี Tech นะตัวนั้นจะเป็นเครื่อง เอช ยี่สิบสอง เอ นะครับเป็น เอ็น เอ นะ ขายแค่ในญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับเป็นตัว โฟร์ ดับเบิลยู เอส นะครับเป็นไงรุ่นอื่นเขาขิงแบบว่าขับเคลื่อนสี่ล้อใช่ไหม Honda ไม่ใช่นะครับ four wheel steering นะครับนั่นก็คือเลี้ยวสี่ล้อนั่นเองนะครับ แต่เป็นรถขับหน้านะ ในตัวโฉมตัวนี้แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ตัวนะครับสำหรับรถเครื่อง เอ็น เอ ก็โหดมากนะครับ ส่วนน้ำหนักล่ะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด กิโลเห็นไหมถ้าเกิดอิงแรงม้าต่อน้ำหนักอะเซติก้าโหดกว่านะครับ แต่ว่าเราไม่นับถึงช่วงปลายหรือช่วง boost ติดนะ เพราะว่ารถคันนี้มันเป็นเทอร์โบไงนะครับ เราอิงแค่แบบว่าตัวเลขนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปนับจริงๆอ่ะมันจะมีเรื่องแบบว่าอัตราการทดเกียร์นู่นนี่นั่นเข้ามาแบบว่ารวมกันอีกเยอะนะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นเซติก้า เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไรอินเทก้าเอ้ยไม่ใช่พีลูดไอสัตว์หลอนอะไรเนี่ย <laughs> พีลูดในตัว Gen Gen ห้านะครับ Prelude Gen ห้าจะอยู่ที่ช่วงปี เก้าสิบหก ถึง สองพันหนึ่ง นะครับ อันนี้ถือว่าเป็น gen สุดท้ายของ Prelude แล้ว เพราะว่าต่อจากนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ โฉมที่แรงที่สุดจะเป็นตัว Type S นะ เป็นเครื่อง เอช ยี่สิบสอง เอ เหมือนเดิมนะครับ แต่แรงม้าจะเพิ่มขึ้นมาเป็น สองร้อยสิบเจ็ด ตัวนะครับ ส่วนน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบ กิโลนะ เป็นรถขับหน้าหมดเลยนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งเมื่อกี้เราเอ่ยขึ้นมาแล้วคือ Integra นะครับ Gen สาม นะ Integra Gen สาม ที่เขาเรียกกันรหัส body ดี ซี ทู ดี ซี วัน ดี ซี ทู นั่นแหละนะครับ ลิ้นจะพันไปไหนวะอ่ะในตัวนั้นน่ะไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเพราะเป็นตัว Type R ใช่ไหมครับ ตัว Type R จะเป็นเครื่อง บี สิบแปด สี่ห้า นะครับ เป็นเครื่อง เอ็น เอ นะ แรงม้าตัวนั้นจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ตัว แล้วคนก็จะแบบว่าโอ้โหหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ตัวมันจะเป็นแรงอะไรวะใช่ไหมน้ำหนักมันแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเองเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยเบาชิบหายนะครับ ผมก็เพิ่งรู้นี่แหละนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลนะครับ แล้วก็แรงม้า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ตัวไงแม่งโหดมากนะครับ ส่วนหลายๆคนอาจจะรออ่าค่ายนิสสันใช่ไหมครับ ต้องบอกว่าทุกคนจะผิดหวังนะครับ เพราะว่าค่ายนิสสันเราจะนับแค่ Silvia เอ สิบสี่ นะครับ ในตัว Silvia เอ สิบสี่ อ่ะนะครับ จะผลิตในช่วงปี เก้าสิบสี่ ถึงปี สองพัน นะ จะเป็นเครื่อง เอส อาร์ ยี่สิบ ดี อี ที นะครับ T ตัวเดียวคือเทอร์โบใหญ่ตัวเดียวนะครับ ไม่ใช่เทอร์โบคู่นะ แรงม้าตัวนั้นจะอยู่ที่ สองร้อยสิบเจ็ด ตัวนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม กิโลนะครับ เราไม่นับโฉม Special นะ เพราะว่าถ้าเกิดในตัวที่แรงที่สุดของ เอ สิบสี่ จะเป็นโฉมโฉม Special ของ Nismo สองเจ็ดศูนย์ อาร์ นะครับ ตัวนั้นก็ตามตัวเลย สองร้อยเจ็ดสิบ พี เอส ถ้าเกิดอิงเป็นแรงม้าจะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบหก แรงม้านะครับ แล้วก็จะเป็นตัวอะไรนะ U-Tech Version นะครับ ตัวนั้นแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า ตัวนะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่า อ้าว แล้ว จี ที อาร์ ผมหายไปไหนล่ะ ใช่ไหมครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าเราไม่นับนะครับ <laughs> ทำไมถึงไม่นับใช่ไหม เพราะว่า จี ที อาร์ นะครับ Nissan Skyline นะครับ มันจะเป็นพิกัด Compact Car C Segment ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด จนถึงปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง นะครับ นับจากปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง คือตัวโฉม Gen หก ถึง Gen สิบ นะครับ คือตัวโฉม อาร์ สามสิบ ถึง อาร์ สามสิบสี่ อ่ะ มันจะขยับไซส์แล้วเป็น Mid Size นะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่า D segment นั่นเองนะครับ เพราะงั้นเราเลยไม่เอานับมานะครับ เพราะว่าอันนี้เราอยู่กันกับ C segment ยังไงล่ะ เนี่ย สองร้อยเก้าสิบเนี่ยครับโคตรแรง พอแล้วมั้งทดสอบ top speed เถอะเนาะเดี๋ยวจะยาว <laughs> คลิปนี้กูบ่นเยอะมากอะรู้ไหมเนี่ย ไอ้นี่แม่มันเท่มากเลยนะเพื่อน คุณจะได้ยินคำว่าเท่ยี่สิบรอบ คันนี้ burn ไม่ได้นะ เพราะมันเป็นรถขับสี่ <laughs> เกลียดท่อมาก ไอ้ยี่แม่บอฟ ภายรถมันดูเขาเรียกอะไรอะภายในรถมันดูแบบว่าอุดอู้มากอะ roll bar มันมาบังด้วยแหละเนาะ ปกติรถคันก็เล็กอยู่แล้วอย่างเงี้ย นี่เกียร์หกเกียร์ manual เว้ยจริงๆมันมีแค่ห้าเกียร์นะครับไม่มีหกเกียร์เลยอันนี้เราไปใส่เป็นเกียร์ race มาเพราะงั้นมันจะขยับให้เป็นหกเกียร์นะครับ อ่ะเรามาดูเรือนไมล์กันนิดนึงนะครับ เห็นมุมซ้ายไหมนะครับตรงวัดความร้อน น้ำมันเครื่องนะครับ หรือวัดแรงดันไม่รู้ความร้อนดี heat ข้างบนนะครับจะมีเป็นรูปหอยโข่งด้วย อันนั้นคือ boost นะครับมีรูปคำว่าบวกกับลบเห็นไหมดูดีๆนะครับ เล้าหรือจังวะ <laughs>
The next Horizon Arcade event will begin any minute now.
ส่วนข้างขวาเนี่ย เป็นน้ำมันนะครับแล้วก็
Enjoy!
ความร้อนหม้อน้ำนะ รถคันนี้เป็นไมล์ per hour นะครับข้างนอกนะหนึ่งร้อยหกสิบไมล์ ถ้าอยากรู้กิโลก็คือเอาไปคูณ หนึ่งจุดหก นะครับแต่ว่าไมล์มันตันนะเพราะว่าความเร็วจริงๆของเราสามร้อยสี่สิบห้ากิโลเห็นไหม โคตรแรงอันนี้ขอลองยกให้ดู เห็นเปล่าบูทซ้ายมือตกเลยเว้ยดูดีๆแล้วจ้องเข้าไป <laughs> อะไรอยู่เนี่ยใช่ไหมนะครับ เกลียดท่อว่ะคุณดูท่อดิ รถชุดแต่งโคตรหมาโหดแต่รถท่อเดิมว่ะ ทำไม Forza ทำอย่างนี้
In four hundred meters, turn sharp left.
อัปเดตให้มันแต่งท่อเข้ามาได้เดี๋ยวนี้ปฏิบัติ สามร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับไม่ขึ้นแล้วเอ้ยเพิ่งขึ้นเนี่ยสี่แปด มึงทำกูหน้าแตกอะ ก็ไปสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาก่อนแล้วครับสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบายถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกันด้วยกันนะ subscribe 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 เสียงท่อแม่งลั่นๆเลยให้